JSV, JSV, is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ กับครูเทพนั่นเองนะครับครูเทพก็จะสอนในรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึง6นะครับ วันนี้ครูเทพก็จะมาให้ความรู้นะครับ มาบรรยายในเรื่องของทักษะ การเลี้ยงลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ ซึ่งเราก็ได้ฝึกแล้วนะครับในคาบเรียน นะครับ เนื่องจาก ตอนนี้นะครับเราเรียนในรูปแบบของออนไลน์นะครับครูเทพก็เลยได้หยิบยกนะครับคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ เพื่อให้เด็กๆนะครับได้ดูนะครับ แล้วก็ฝึก เพื่อจะให้ต่อยอดนะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเด็กๆทุกคนนะครับเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครูเทพก็จะให้เด็กๆนะครับ ตั้งใจดูนะครับ แล้วเราก็จะมาสรุปช่วงท้ายนะครับ ว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ เขาได้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับพบกับโค้ชกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากโค้ชกรไม่ได้ทำคลิปมานาน เนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโรคระบาดโควิด -19 เนื่องจากว่าสนามหรือสถานที่ต่างๆไม่อำนวย วันนี้โค้ชกรจะมาให้ทุกคนหรือน้องๆได้ฝึกในที่พื้นที่จำกัด อย่างเช่นบริเวณบ้านหรือบริเวณหน้าบ้านหรือลานนะครับที่เป็นส่วนบุคคลนะครับ ดังนั้น เราสามารถที่จะฝึกได้ก็ไม่ว่าจะเป็นการ warm up หรือการฝึกเทคนิคต่างๆครับ อยากให้ทุกคนได้และน้องๆได้ฝึกกันทุกๆวันนะครับเพื่อได้เราจะไม่ลืมนะครับ skill ต่างๆการฝึกฝนทักษะต่างๆด้วย ครับ วันนี้โค้ชกรก็จะมา สอนเทคนิค 4 เทคนิคนะครับก็ขั้นพื้นฐานนะครับในการควบคุมลูกฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเรามาลองติดตามชมดูนะครับ ครับท่าแรกเป็นท่า toe tap หรือว่าการใช้ฝ่าเท้าแตะลูกฟุตบอลนะครับ สมมุตินะครับลูกฟุตบอลอยู่อย่างนี้ครับให้เราใช้ฝ่าเท้าเราแตะนะครับให้ลูกบอลอยู่กับที่นะครับโดยสลับเท้าขวาซ้ายนะครับ ขวาซ้ายสลับกันนะครับ อาจจะโค้ชกรจะลอง สาธิตทำให้ดูนะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับก็พยายามอย่าให้ลูกฟุตบอลเคลื่อนไหวหรือขยับนะครับใช้ ฝ่าเท้าแตะลงเบาๆนะครับ ครับท่าแรกเป็นง่ายๆนะครับในการฝึกใช้สองเท้าพยายามควบคุมลูกฟุตบอล ให้นิ่งนะครับอยู่กับที่แล้วก็ใช้ฝ่าเท้า ประมาณครึ่งฝ่าเท้านะครับ ลูกฟุตบอลนะครับฝ่าเท้าเรานะครับ ใช้ใต้ฝ่าเท้าเราครึ่งฝ่าเท้าแตะลูกบอลประมาณนี้ ไม่ให้เลยเกินไปนะครับเลยแล้วก็อาจจะเสียหลักได้ หรือถ้า แต่บางครั้งลูกจะเคลื่อนได้ถ้าเราครึ่งลูกฟุตบอลประมาณนี้นะครับสลับ นะครับ แตะนะครับพยายามอย่าให้ลูกแตะนิดเดียวครับบางๆนะครับ แล้วก็สลับขา เป็นการวอร์มแล้วก็เป็นการฝึกควบคุมลูกฟุตบอลด้วยนะครับ สำหรับท่าแรกนะครับต่อไปท่าที่2นะครับเป็นท่า inside to inside ก็คือ ข้างเท้าด้านในนะครับข้างเท้าด้านในทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับ inside ก็คือเอาตบเข้ามานะครับตบ แล้วก็ข้างนี้ก็ตบ นะครับ เดี๋ยวโค้ชกรสาธิตให้ดูนะครับ ส่วนที่ลูกฟุตบอลคนเดินเท้าบริเวณนี้นะครับ อย่าให้เลยมาส้นเท้าอาจจะเสีย การควบคุมได้นะครับ ใช้ประมาณครึ่งเท้า ถ้าไปด้านหน้าก็ประมาณนี้ ถ้าเราอยู่ใกล้ลำตัวมากก็ อย่าให้ถึง ให้ครึ่งบริเวณนี้ไปนะ นะครับ ต่อไปเป็นท่าที่3นะครับ over row stop นะครับ ก็คือถ้า ดึงฟุตบอล จาก ฝั่ง สมมติเล่นเริ่มเท้าขวาก่อนนะครับดึงเข้ามานะครับตบด้วยฝ่าเท้าดึงกลับมาแล้วก็หยุดด้วยเท้าซ้ายนะครับแล้วดึงกลับ ฝ่าเท้าเหมือนกันกลับมาแล้วหยุดด้วยทางขวาพับไว้นะครับหยุดไว้ แล้วก็ดึง นะครับแล้วก็หยุด แล้วก็ดึง มาแล้วก็หยุด นะครับ แต่ถ้าต่อเนื่องเลยก็คือว่า เราจะใช้ ดึงด้วยฝ่าเท้าแล้วหยุดดึงแล้วหยุดด้วยฝ่าเท้าหันไปมาอย่างนี้นะครับ จะไม่มีการหยุดนะครับ คลึงด้วยฝ่าเท้า ผลัดมานะครับหยุด ครับ แล้วก็ เท้าซ้ายดึงขาเท้ากลับมาหยุดด้วยเท้าขวาสลับนะครับซ้ายนะครับ ขวานะครับ ซ้ายนะครับ ขวา ซ้ายขวาทำไปเรื่อยๆนะครับ เห็นนะครับ ขวาหยุดซ้ายหยุดขวา ซ้าย ส่วนที่เท้าจะโดนลูกฟุตบอลสัมผัสลูกฟุตบอลก็คือ ฝ่าเท้าเราเหมือนเดิมนะครับ ประมาณส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับบริเวณเท้าเห็นไหมครับ อย่าให้โดนลึกเข้าไปนะครับเป็นการควบคุมลูกฟุตบอลยาก หรือถ้าปลายเท้านิดเดียว ก็ถ้าได้ถ้าเราควบคุมได้ประมาณนี้ นะครับ ดึงนะดูนะครับดึง ซ้ายนะครับซ้ายดึง หยุดด้วยขวา เห็นไหมครับ ก็ประมาณ กลางเท้านะครับฝ่าเท้าดึง ครับแล้วก็หยุดด้วยประมาณนี้นะครับเท้า ดึงมาเห็นไหมครับ ดึงหยุด หยุด นะครับดึง หยุด ดึงหยุดสลับกันนะครับ ไปท่าที่4นะครับ Inside Push Low Back นะครับ ออกด้านข้างขวาสมมติครับ ออกด้านข้างคือเฉียงไปด้านข้างเท้าเราข้างมือนะครับสมมติขวานะครับ ไปแล้วดึงกลับ นะครับซ้ายดึงกลับ แล้วสยับ ดึงกลับนะครับ ซ้ายดึงกลับ ออกไปดึงกลับ ดึงกลับ ดึงกลับมา ดึงกลับมาหาตัว ดึงกลับ เริ่มจากข้างขวากันนะครับเหมือนเดิมครับ ฝ่าเท้าดึงดันออกไปแล้วก็ดึงกลับเข้ามาเห็นไหมเท้าเราจะสลับกันนะครับ ใหม่นะครับ ดึงขวาออกไป ดึงกลับแล้วหยุด กลับ พอเข้ามาหยุดให้ใช้เท้าอีกข้างหนึ่งก็คือเท้าซ้ายหยุดลูกฟุตบอล นะครับพอทีนี้เราจะทำออกไปก็คือเท้าซ้ายดึงออกไปแล้วดึงกลับ สลับด้วยเท้าขวา นะครับดึงเห็นไหมครับ ดึงกลับมา ดึงกลับ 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 ดึงกลับเห็นไหมครับ ไปแล้วดึงกลับเข้ามา พอดึงกลับเข้ามาใช้เท้าซ้ายสลับทันที ครับนั่นก็เป็นสี่ท่าพื้นฐานง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชจะสอนท่าต่อไปอีกนะครับ ในคลิปต่อไป วันนี้ทบทวนนะครับสำหรับ4ท่านะครับก็คือ ท่าที่1นะครับ toe tap นะครับก็คือ การแตะด้วยฝ่าเท้านะครับแตะแตะแตะนะครับที่พี่น้องเห็นในคลิปไปนะครับท่าที่2ก็คือ inside to inside นะครับ ก็คือใช้ควบคุมด้วยฝ่าเท้าด้านในนะครับท่าที่3ก็คือ roll over stop นะครับคือการดึงออกไปด้านซ้ายและขวาแล้วก็หยุดนะครับ ท่าที่4ก็คือ inside push roll back นะครับ ก็คือออกไปด้านข้างและดึงกลับมา ดึงออกซ้ายและดึงกลับมานะครับ ก็ทั้ง4ท่านี้ก็น้องๆแล้วก็ทุกท่านสามารถนำไปฝึกได้ในพื้นที่แคบๆอย่างนี้นะครับในระยะที่ไม่กว้างมากเราอาจจะ ในพื้นที่จำกัดนะครับอย่างเช่นในบ้านหรือว่าในบริเวณหน้าบ้านหรือสนามหญ้าเล็กๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆแล้วก็ ทุกคนนะครับที่จะนำไปฝึกฝนนะครับเราสามารถออกกำลังกายได้ทุกที่นะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับสำหรับโรคระบาดโควิด 2019 นี้ แล้วก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพป้องกันตัวเองด้วยนะครับออกไปข้างนอกใช้หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็เจลพกด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคมก็หวังว่าทุกๆคน จะปลอดภัยและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่เรา ได้ชมคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ที่ครูเทพให้เราดูสั้นๆ สักประมาณ 10 นาทีนะครับ ถ้าเราตั้งใจดูนะครับ เขาก็จะ พูดถึงในเรื่องของ การสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับ ว่าเราต้องครองบอลในลักษณะไหนและเล่นอย่างไรนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ จะมีอยู่ 1-2 ทักษะนะครับ ที่ได้เรียนในคาบวิชาพละของครูเทพนั่นเองนะครับ ที่เราสร้างความคุ้นเคยนะครับ ให้ดึงบอลไปซ้ายไปขวานะครับ กันวันนี้นะครับ ถ้าเราได้ดูได้ชมนะครับ ก็จะต่อยอดไปถึงการที่เราจะฝึกที่บ้านได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนะครับ ก็เลยได้เจอในรูปแบบของออนไลน์นะครับ เพราะนั้นให้เด็กๆฝึกนะครับ แล้วก็ต่อยอดให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของคาบ สุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ ในคาบนี้นะครับ ก็จะเหมือนเป็นการทบทวนนะครับ การฝึกนะครับ ในภาคสนามหรือภาคปฏิบัตินะครับ ที่เราได้ฝึกกันแล้วนะครับ ในส่วนของ ใบงานใบความรู้นะครับ ก็จะไม่มีให้เด็กๆทำเหมือนวิชาอื่นนะครับ ก็จะให้เราดูนะครับ แล้วก็ไปฝึกเองที่บ้านนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูเทพก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือ 7 ขั้นตอนนะครับ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ ให้แข็งแรงสมบูรณ์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ และช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ เป็นรอบที่ 2 เราก็ต้อง ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพตัวเองให้มากๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูเทพก็ขอจบการบรรยายนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย